มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วัดตอบแล้ว หลังคนสงสัยเอสกันตพงส์ฟื้น แต่ว่าปิดข่าว จากกรณีอาการป่วยของพระเอกเอสกันตพงศ์ที่หลายคนสงสัยนะคะ หลังจากที่เพจวัดท่าไม้ได้โพสต์ภาพคล้ายเอสกันตพงส์ฟื้นแล้ว แต่ว่าทางด้านครอบครัวก็ไม่ได้ออกมาอัปเดตอาการเพิ่มเติม จนกลายเป็นกระแสดราม่าปิดข่าวล่าสุดนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า เปิดคำตอบผู้จัดการเอสกันตพงศ์และวัดดังปมดราม่าฟื้นแล้วทำไมปิดข่าว กลายเป็นประเด็นสุดฮือฮาที่พูดถึงอย่างมากสำหรับเรื่องราวของเอสกันตพงศ์บำรุงรัก นักแสดงแล้วก็พิธีกรหนุ่มชื่อดังที่วูบหมดสติ แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ หลายคนอธิษฐานให้ฟื้นไวๆ แต่ว่าต่อมาทางเพจดังวัดท่าไม้ ได้โพสต์ภาพก่อนที่จะลบออกไปเป็นภาพที่เจ้าอาวาสวัดท่าไม้แล้วก็ภรรยาครอบครัวของหนุ่มเอส แล้วก็หนุ่มเอสเองนั่งพนมมือถ่ายรูปด้วยกันค่ะ หลายคนสงสัยว่าฟื้นแล้วเหรอ ถ้าฟื้นแล้วจริงๆ ทำไมต้องปิดข่าว และทำไมทางเพจวัดถึงต้องลบภาพออกไป เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจข่าวบันเทิงช่อง แปด เผยว่า ทางทีมข่าวบันเทิงช่อง แปด ติดต่อไปทางวัดนะคะ แล้วก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูล ก่อนจะสอบถามไปทางผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มเอสค่ะ ซึ่งก็ได้อัปเดตว่าภาพนั้นยังไม่รู้ความชัดเจน ยังไม่ขอตอบอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าขอให้รอทางภรรยาแล้วก็ครอบครัวเป็นคนชี้แจงเองจะดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ